คุณผู้ชมคะในโลกยุคดิจิทัลนี้มีคำกล่าวกันว่าข้อมูลส่วนตัวเป็นเสมือนวัตถุดิบที่ล้ำค่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลปกป้องแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะปกป้องข้อมูลส่วนตัวได้ยากมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆควรจะต้องทำความเข้าใจอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์คะช่วงนี้มีคำเตือนออกมามากเลยว่าต้องระมัดระวังเรื่องข้อมูลรั่วไหลปัญหาเนี่ยคืออะไรคะ
ข้อมูลรั่วไหลเป็นปัญหาใหญ่ในโลกของเราทุกวันนี้นะครับเพราะเราเข้าสู่เศรษฐกิจฐานข้อมูลหรือเศรษฐกิจฐานความรู้ครับแต่ดูเหมือนว่าคนไทยยังจะดูเบาเรื่องนี้ไปนิดหนึ่งนะครับนี่หมายถึงคนไทยโดยรวมๆนะครับยังไม่คิดว่าการที่มีใครเก็บข้อมูลเราไปมากๆนะครับหรือข้อมูลของเรารั่วไหลออกไปนี่นะครับจะมีผลเสียอะไรต่อเราเพราะฉะนั้นวันนี้อยากคุยกันเรื่องนี้ครับว่าข้อมูลรั่วไหลมีอะไรที่เป็นปัญหาครับ
น่ากลัวอย่างไรคะถ้าข้อมูลส่วนตัวรั่วไปเนี่ยค่ะ
ครับในต่างประเทศนะครับเราจะได้ยินข่าวไม่เว้นแต่ละวันนะครับว่ามีข้อมูลรั่วไหลนะครับของบริษัทต่างๆที่เก็บข้อมูลไปนะครับรั่วออกไปวันละเป็นล้าน record หรือล้านคนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เกิดที่ประเทศโน้นเกิดที่ประเทศนี้ครับในประเทศไทยก็เคยมีข่าวแบบนี้บ้างนะครับและในปีนี้นะครับประเทศไทยควรจะต้องใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับแต่ว่าก็เลื่อนออกไปอีกครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมจึงมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วคำกล่าวที่ว่าข้อมูลเป็นเหมือนวัตถุดิบอันมีค่าเหมือนน้ำมันเลยหมายความว่าอย่างไรคะ
ครับในวงการเทคโนโลยีนะครับมักจะพูดว่า data is the new oil นะครับก็คือแต่เดิมในยุคอุตสาหกรรมนะครับน้ำมันถือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมากที่หล่อเลี้ยงให้โลกหมุนไปได้ครับแต่ทุกวันนี้ครับตัวที่ทำให้โลกหมุนไปได้ทำธุรกิจได้คือข้อมูลครับเหตุการณ์น้ำมันรั่วนะครับเคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งครั้งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับก็คือกรณีที่ Exxon Valdez นะครับทำน้ำมันรั่วนะครับแถว阿拉สกาในปี 1989 ครับดูจากภาพนะครับก็จะเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นครับต่อท้องทะเลครับที่เต็มไปด้วยน้ำมันและต่อระบบนิเวศครับทำให้สัตว์ป่านะครับสัตว์น้ำเดือดร้อนไปตามๆกันครับแต่ว่าข้อมูลรั่วนะครับก็จะเดือดร้อนไม่แพ้น้ำมันรั่วแบบเดียวกันครับเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ ทุกวันนี้การพยายามคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวของเราครับทำได้ยากขึ้นเผลอๆจะยากกว่าป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วด้วยซ้ำเพราะใครต่อใครนะครับพยายามเก็บข้อมูลจากเราทั้งธุรกิจขนาดใหญ่นะครับที่อยากเก็บข้อมูลของเราไปทำประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ครับตลอดจนรัฐบาลของหลายประเทศก็พยายามเก็บข้อมูลจากประชาชนครับ นอกจากนี้ครับพอมีคนเก็บข้อมูลเราไปมากมายแล้วนะครับแฮกเกอร์ครับก็อยากจะได้ข้อมูลของพวกเราไปทำมาหากินในทางที่ไม่ชอบด้วยเหล่านี้ครับคือความยากของการคุ้มครองข้อมูลซึ่งมีประโยชน์ไม่แพ้ตัวน้ำมันเลยครับ
แต่คนทั่วไปที่ต้องใช้ระบบออนไลน์เองก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าแล้วบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายที่ ได้ข้อมูลของเราเนี่ยเขารู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างคะอาจารย์คะ
ถ้าตอบง่ายๆนะครับเคยมีผู้เชี่ยวชาญด้าน IT ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลนะครับบอกว่ารู้จักคุณผู้ชายนะครับดีกว่าภรรยาของคุณรู้จักคุณผู้หญิงนะครับดีกว่าสามีหรือว่าแฟนของคุณนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Google นะครับ Amazon Microsoft ต่างๆรู้จักเราเป็นอย่างดีครับรู้ชื่อที่อยู่รู้ตำแหน่งแห่งที่ของเรารู้ว่าแต่ละวันนะครับเราเดินทางจากไหนไปไหนครับและจากข้อมูลที่เขารู้นะครับจากการที่เราบอกเขาไปผสมกับข้อมูลที่เขาสันนิษฐานเพิ่มเติมเขาก็จะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเรามากมายเช่นรู้ว่าเราตอนนี้นะครับตกงานหรือมีงานทำนะครับมีแฟนอยู่ที่ไหนครับแต่ละวันไปทานข้าวที่ไหนข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับทำให้รู้จักตัวเราดีมากพอรู้จักตัวเราดีมากครับในทางธุรกิจก็สามารถโฆษณามาหาเราขายสินค้ามาตรงกับที่เราอยากจะได้นะครับนอกเหนือจากการไปปรับปรุงบริการของเขาให้เราใช้สะดวกขึ้นครับทั้งหมดนี้ก็อาจจะฟังดูแล้วนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเพราะทำให้เราได้รับบริการดีขึ้นครับแต่จริงๆมันมีต้นทุนแฝงอีกมากมายที่อยากให้พวกเราเข้าใจกันด้วยครับ
ทีนี้พอเขาได้ข้อมูลส่วนตัวของเราในหลายๆด้านไปแล้วเขาเอาไปทำอะไรกันคะอาจารย์
ส่วนใหญ่บริษัทพวกนี้ก็เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับและส่วนใหญ่ก็ทำตามความตกลงที่คุยกับเราไว้แต่ว่ามีไม่น้อยครับเอาข้อมูลไปใช้นอกลู่นอกทางครับและมีหนำซ้ำนะครับถ้าเกิดข้อมูลนั้นมันรั่วออกไปนะครับไปถึงบุคคลที่3ที่4ต่อไปอีกนะครับปัญหาหลายเรื่องจะตามมาได้ครับเช่นถ้าเกิดคนรู้โทรศัพท์มือถือของพวกเรานะครับสิ่งที่เราเคยเจอก็คือคนโทรมาขายประกันเราได้ใช่ไหมครับมาขายสินค้ามาก่อกวนให้เรารำคาญได้ครับนั่นคืออาการเล็กๆนะครับที่เราเห็นครับถ้าเกิดเขารู้วันเดือนปีเกิดเรานะครับการยืนยันตัวตนนะครับเวลาเราติดต่อทางโทรศัพท์หรือทางอินเทอร์เน็ตนะครับบางทีเขาถามวันเดือนปีเกิดถามชื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าเกิดพวกเรานะครับปล่อยข้อมูลพวกนี้รั่วออกไปเขาก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปแอบอ้างเป็นตัวเราได้นะครับหรือเอาข้อมูลนะครับไปปั่นหัวเราให้มีพฤติกรรมอย่างที่เขาอยากจะให้มีนะครับเช่นในทางการเมืองถ้าเกิดเขาพอรู้ ความนิยมทางการเมืองของเรานะครับจากการวิเคราะห์เขาก็สามารถบอกให้เราไปลงเลือกตั้งให้ฝั่งโน้นหรือไม่ไปลงเลือกตั้งอะไรต่างๆอย่างนี้ได้ครับดังตัวอย่างที่เป็นข่าวอื้อฉาวครับกรณี Facebook นะครับกับบริษัทที่วิเคราะห์ข้อมูลและไปใช้ในทางการเมืองที่ชื่อ Cambridge Analytica นะครับที่เคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อไม่กี่ปีก่อนครับถ้าเกิดเขาได้ข้อมูลพันธุกรรมของเราไปใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้การตรวจยีนนะครับการตรวจโครโมโซมของร่างกายเรามีบริการนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ให้อัปโหลดขึ้นไปนะครับเพื่อไปวิเคราะห์แล้วถ้าเกิดข้อมูลนี้รั่วออกไปเอายีนของเราไปวิเคราะห์นะครับเขาจะรู้ว่าเรามีโอกาสเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็แปลว่าถ้าเกิดบริษัทประกันนะครับได้ข้อมูลนี้ไปเวลาเขาคิดเบี้ยประกันนะครับเขาก็จะคิดเบี้ยประกันในลักษณะเลือกปฏิบัติต่อเราก็เป็นผลเสียหายต่อเราได้ครับหรือถ้าเกิดคนมารู้รสนิยมทางเพศของเรานะครับโดยเฉพาะคนที่มีรสนิยมทางเพศนะครับเช่นชอบเพศเดียวกันถ้าเกิดข้อมูลรั่วออกไปก็ถูกไปแบล็กเมล์ได้นะครับก็แปลว่าเกิดความเสียหายได้ครับ และเช่นกรณีของฮ่องกงนะครับที่เป็นข่าวกันพอประชาชนมาประท้วงต่อต้านรัฐบาลจีนนะครับก็กลายเป็นว่าเกิดเหตุนะครับที่ประชาชนต้องใส่หน้ากากขึ้นมาเพื่อปกปิดหน้าตามิฉะนั้นรัฐบาลอาจจะไปเล่นงานประชาชนเหล่านี้ได้ทีหลังครับ
แล้วจะต้องเฝ้าระวังอย่างไรคะ
ครับอย่างแรกนะครับต้องตระหนักนะครับว่าในยุคเศรษฐกิจความรู้เศรษฐกิจข้อมูลนี่นะครับวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตทางเศรษฐกิจก็คือตัวข้อมูลครับเพราะฉะนั้นบริการต่างๆที่ดูเหมือนว่าเราไปใช้ฟรีนะครับจริงๆเรามีต้นทุนที่จ่ายไปในรูปของข้อมูลของเราครับถ้าเกิดเขาคุ้มครองข้อมูลของเราไม่ดีนะครับไม่ทำตามกติกาข้อมูลเรารั่วออกไปครับก็จะเจอปัญหาถูกรบกวนถูกหลอกลวงถูกปั่นหัวถูกเลือกปฏิบัติถูกแบล็กเมย์ถูกกดขี่ได้สารพัดครับเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลรั่วไหลเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะฉะนั้นการต้องมีกลไกคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ประเทศไทยจะต้องเร่งดำเนินการให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดครับคุณณัฐาครับ
เอาละค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะสำหรับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ วันนี้ก็คือทั้งหมดของคิดยกกำลังสองค่ะขอบพระคุณอาจารย์สมเกียรติมากค่ะ